วันนี้วัน ที่2เมษายน 2564ตอนนี้เราอยู่กับคันนี้ไอรอน 1200 เราอยู่กันที่ รามอินทรา117งานที่จะทำ เปลี่ยนท่อบวกจูนใหม่ ใส่ REDTHUNDER ท่อนี้ของใคร คุ้นไหม <laughs> บ้านเราที่เพิ่งจะถอดขายมี ไม่เท่าไหร่หรอก เดี๋ยวใส่ท่อใบนี้แล้วจูนใหม่แล้ว จูน กล่องดำฟูลแพ็ค แล้วเดี๋ยวมาดูกัน นะจ๊ะ เนี่ย อันนี้รอบ
ใช่แปดน้ำมัน
นี่รอบเดินเบา
อ๋อ
นี่แบตเตอรี่
อ๋อ
สมมติว่า
เล่นไปเลย
อันนี้คือ
ความร้อน
ระบบไฟยังใช้งานได้ แต่ถ้าอยู่ดีแบตหมด
เราเก็บต้องเก็บก่อน
ไม่สมมติว่าอยู่ดีๆแบตหมดเนี่ย
ครับ
แล้วเราเสียบแล้วเกี่ยวไปก็หมดอีก เราก็เช็คเนี้ย สมมติว่าถ้าเราเบิ้ลแล้วอ่ะเนี่ยไม่สนิท กลับมาน่าจะดีขึ้น
ครับ แต่ผมฟังจากเสียงแล้วมัน smooth กว่าเดิมเยอะเลยพี่มันไม่ปุกปักปุกปักปุกปักแล้วแรก
น่าจะดีขึ้น เดี๋ยวนี่ถ่ายยัง อันนี้ให้ ไป test ได้ ให้เขาไป test เอาเอง ผมไม่ test แล้ว ท่อ REDTHUNDER เสียงลั่นๆเพราะๆ คันนี้ใส่ท่อ REDTHUNDER จูนกล่องดำ Fuelpak เปลี่ยนท่อจาก ช็อตไต้หวัน ที่ติดมากับรถเป็น REDTHUNDER ท่อใบนี้ของใครรู้ๆกันอยู่ เพราะบ้านเราก็มีไม่กี่ใบ REDTHUNDER เสียงเพราะมาก เดี๋ยวเขา ขับมาไปถามดูกันเพราะว่าจูนปลดให้หมดทุก step ไม่มีกั๊กไม่มีแต่ใดทั้งสิ้นถ้า ปลดให้ขนาดนี้แล้วบอกไม่พอ ขายทิ้ง แล้วก็เอาตังไปซื้อฮายาบูสะขี่ซะ นะจ๊ะจุบจุบ
ก็ต่อเกียร์
เดี๋ยว
ครับผม
ของใหม่เป็น test แล้วเป็นยังไงบ้าง
อ๋อต่อเกียร์ลื่นขึ้นนะครับแล้วก็วิ่งลื่นขึ้น อัตราเร่งมาดีเลยครับ
อันนี้ลองหมดทุกเกียร์ไหมเนี่ย
ได้แค่สามมันถนนมันหมดก่อนสามก็ประมาณ150นะครับพี่
3 เกียร์ 150ดีกว่าเดิมไหมของเดิมเพราะของเดิมผมไม่รู้ว่าของเดิมพี่เป็นแบบไหน
ถึง ใช่ อ๋อดีกว่าเดิมเยอะเลยครับมันวิ่งลื่นขึ้นเยอะเลยครับครับผม
วิ่งลื่นขึ้นเยอะแล้วท่อใหม่
อัตราเร่งมาดีกว่าเดิมเยอะเลย
ท่อใหม่เพราะนะ
เสียงแบบกระหึ่มดีมากเลยชอบเลยครับ
ใช่ แล้วได้มาด้วยราคาแบบ
พี่ก็แบ่งปันให้ <laughs> ครับผม
ราคาคุ้มมากคันนี้
ครับ
โดยรวมแล้วไป จูนใหม่ ให้ไปแล้วปุ๊บ ไปเทสแล้วโดยรวมแล้วเป็นยังไง
ชอบเลยพี่ปลื้มเลยครับผม สุดยอดเลยอะครับ
หวังว่าไม่มีอะไรต้องแก้ไหม
ไม่มีนะพี่เพราะว่าออกหนึ่งสองสามรอบต่อเกียร์ลื่นทุกเกียร์เลยครับครับผม
ไม่มีวูบไม่มีรอ
ไม่ ไม่มีวูบเลยครับ
ไม่มีแบบว่าซัดไปหนึ่งปุ๊บพอสับเกียร์ปุ๊บบูปุ๊บไม่มีปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไม่มีครับต่อเกียร์ลื่นเลยใช่ครับต่อเกียร์ลื่นเลย
ไม่มีสะดุดไม่มีตดมีไหม
ตดไม่มีนะพี่มันก็มีแบบเบาๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่ว่าก็ปกติของท่อ
ถ้าตดอ่ะมันไม่น่าจะมีแต่น่าจะมีแบบปุ๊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 บ
ครับ ใช่ปกติของท่อครับ
เพราะว่าไส้ท่อมันนิดนึงใช่แต่ถ้าแบบเป็นเอฟเฟกต์ตดไม่น่าจะมีหรอก
ครับ ไม่มีครับตดไม่มีครับครับผม
ใช่ นี่ก็ใช้งานได้ยาวๆท่อเดิมท่อเก่าผมบอกแล้วถ้าอยากคิดจะอยากจะใส่แล้วไปหาไส้แท้มาใส่
ครับ ครับพี่ครับ
ใช่หาไส้แท้มาใส่
ครับ ครับ
โอเคก็ผมก็ เจ้าของชอบใจผมก็ชื่นใจ วันนี้เราอยู่กันที่ รามอินทรา117ครับ คันนี้ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับพี่ชินขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้โหแต่ละคนเกียร์2เกียร์3เกียร์150ตาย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 
เส้นสุวินพี่แล้วก็ยูเทิร์น
เล่นสุวินทวงศ์เลย
ใช่ก็เลี้ยวซ้ายไปแล้วก็กดเลยกดหนึ่งสองสามต่อเกียร์ไปเรื่อยๆเลย ก็หมดพอดีครับหมดถึงยูเทิร์นพอดี
เอาอีกเดี๋ยว ไม่ว่างอย่างเงี้ยเนี่ย
ไม่ว่า
เดี๋ยวคลิปนี้ออกไปไม่ว่างอีก <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อ